้มไดทุกวัยจากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่า เข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คนและมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ าเป็นมาสองปีแล้วนะเจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยะเดินไม่ได้ไปหาหมอไหมฮะไปคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรบอกว่าเข่าเสื่อมเขาเสื่อมต้องผ่าต้องผ่าอย่างเดียวเลยใช่บอกไม่ผ่ามามาเขาบอกไม่ผ่าไม่ผ่ากลัวแล้วทําไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บเจ็บก็เจ็บเดินได้ไหม เดินเดินไม่ได้เดินได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้องใช้รถเข็นอยากนั่งไหมไม่อยากเลยใช่ก่อนหน้าก่อนหน้าที่เราจะจะต้องนั่งรถเข็นเนี่ยเรายังเดินได้เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไง ยังนึกเลยโอ้โหทําไมถึงถึงขนาดนมีเชียเหรอะพอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเองเจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึกไม่สบายหรอกเวลาเขาเขียนเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาก็เข้าไปดูกันอ,อใช่เราก็นั่งอยู่นั้นเจาอยู่ใครเป็นลูกลหลานเนี่ย รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอกทิ้งเราไว้ข้างนอกนันอกไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้ใช่อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึงไม่ถึงส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเราจ้าเฮิร์ตเลยน้อยใจน้อยใจแอบร้องไห้ไหมไม่ไม่กล้าเดี๋ยวมันทิ้งเราอีกแล้วม้าทำยังไงครับที่จะทำให้ อาการเจ็บปวดมันมัน,มนทุเลาลงไปบ้างก็เอาอยาทาก็ได้แต่ทายาฝังเข็มนวดไหมนวดก็นวดนวดก็นวดก็ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นคุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะพันกว่าบาทนะเออเออเนี่ยครั<อ>้งหนึ่งพันกว่าบาทก็นี่ต้องไปทุกทุกเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ใช่<ำ>ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้วช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนําให้รู้จักกับ คุณวิเชษทำไมถึงกล้าลองเห็นคุณต้นน่ะอเห็นคุณต้นกับอาจารย์เสรีอ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์ใช่ใช่ก็ก็อยากลเชื่อถืออเออแล้วลองลองลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับลองพอพอลองสี่วันนั้นะเห็นผลเลยคือขึ้นเออลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้นคุณคุณต้นประมาเรลืมคิดไปว่าตัวเองเจ็ดสิบหกแล้วว่า ไปเดินตั้งสี่กิโลโอ้โอไหนถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งนเดินเดินออกกําลังอ๋อเดินออกกําลังใช่คือลืมตัวว่าเจ็ดสิบหกใช่เดินไปสักสี่กิโลเจ็ดเออสี่กิโลแล้วพอไปถึงขาไปขาไปโอเคอ่าขาไปโอเคขากลับไม่ไหวแล้ว คน30กว่า4กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่หมามาลืมตัวเลยลืมลืมลืมแสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึกไม่เจ็บอะไรไม่เจ็บอะไรไม่เจ็บแต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึกไม่ไหวแล้วมันมันมื่ยมื่ยและตึงมันเมื่อยและตึงนะฮะอ่าก็ได้ลองทานดูทานดูใครเป็นคนจัดเอ่อให้ทานเวลากินนะฮะ ลูกหลานหรือว่าอามาามาเป็นคนทําเตรียมเองหมาเตรียมเองก็เตรียมเองเตรียมเองมีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทําไมไม่อยากรู้หรือว่าว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเขาเรามันเป็นยังไงไม่เจอหมอหมอบอกป้าไม่ผ่านแล้วอบอกเอย,ยดูเดินสิ จเลยหัวเลาะเลยแกยังจะชวนพาอยู่อีกนะใช่เออแล้วแล้วน้องหมอประจําหมอประจําที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอามามาเป็นเบาหวานเบาหวานก็เป็นด้วยเป็นด้วยเราวแล้มามาก็เเอาเอาไปให้แกดูว่าเนี่ยมากินตัวนี้กินตัวนี้เป็นอะไรบ้างใช่ใช่ทานได้ไหมอ่าอันนี้แกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอากะบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะครับอ่บอกได้เดยเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาบดชัวไปให้แกแกบอกว่าบอกแกว่าคุณหมอช่วยแบบว่าเอาบุญนะให้ให้กับคนที่เขาเออจะได้บอกคนอื่นด้วยใช่ใช่เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำซึ่งหมาม้ก็ได้บอกกับคนอื่นด้วยใช่เยอะเยอะในเพื่อนเพื่อนในรุ่นเดียวกันมีใช่ใช่ เขาได้ลองกินดูไหมครลองดีกันทุกคนเลยอฮ้ยบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลยอไปไหนก็ช่วยและนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียงได้บุญด้วยได้บุญได้บุญเห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยเดีขึ้นคุณต้นมาหมะเร่าเบาหวานสองร้อยห้าสิบเบาหวานสองร้อยห้าสิบน้ำตาลสูงสองร้อยห้าสิบใช่พอหลังจากเริ่มทานเริ่มเ่เริ่มทานมา เดือนเดือนแรกเหลือร้อยสี่สิบสตอนนี้แหละครับนะพอมาถึงตอนนี้เนี่ยร้อยี่สิเจ็โอ้ยจ้าน้ำตาลก็ลดลงลดลงร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นขาก็ไม่บวมโอ้ขาไม่บวมด้วยขาก็ไม่บวมแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมไม่เคยเป็นหวัดเลยโนน นี่คุยคุยทับเลยนะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมาม้าแล้วกันไม่เคยเป็นหวัดเลยสบายตั้งแต่ตั้งแต่ได้อาหารเสริมนนี้คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อนไม่คิดจะว่าใช่เลยแค่ผลไม้ เออใช่ไหมอ่าฮะแล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับรู้สึกผลไม้ยาวิเศษกลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะใช่ใช่เวลาก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึงร้อยปีไหมฮะไม่อยากหรอกไม่อยากเอาไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาสักเท่าไหร่ฮะเอาเอาสักแปดสิบแปดสิบก็พอแล้วแปดสิบนี่เหลืออีกสี่ปีนะโอ้สี่ปีก็โอเค อะไรอีกไหมฮะจะไปอย่างลวไปมาหมดแล้วนี่ไปมาหมดนี่ต้องถามลูกหลานดลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วยใช่ใช่แล้วก็เก้าสิบะเก้าสิบอ่ะเก้าสิบอ่ะต่อร้องเก้าขาดตัวเก้าห้าแล้วใช่อ่ะอีกนิดนึงน่าแถมหน่อยร้อยหนึ่งโอ้ยร้อยหนึ่งไม่เอาหรอกเทศบาลน้ำเลขกสวยนะ ตตะบันน้ไม่เป็นไรเราไม่ตะบันลูกลูกหลานตะบันครับขอบคุณหมามากครับผา้วิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดเงาดำตัวเหลืองปลังและโบบบกให้เข้าไปร่วมกันทํางานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทําให้เม่เลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 และก็ t r e g u l a t o r ร่วมกันทํางานจากโบรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิต e ิใหม่ของการดูแลสุขภาพมาดูปัญหาของข้อเขาเราเห็นว่าจะมีส่วนที่ชี้อยู่เนี่ยทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมากนะกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะเมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะมันก็ยับจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมากเสื่อมเนื่องจากาใช้งานหนักนะครับมันก็มันก็แน่นอน,อนย่อมจะมีปัญหาก็จะเห็นมีมีพุนๆน,นะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูกทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไงมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่ามเ,วเม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสาร3ตัวเยอะเกินไปที่เราเรียกว่า T N F alpha interlein 6 แล้วก็อินเตเอร์คิน17มากกว่าปกตินะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับแล้วถ้ามันมากไปมันทําอะไรมันก็ทาให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทําลายกระดูกตามข้อนะ,ะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันทาลายทาให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทาลายกระดูกตามข้อก็เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับสิ่งที่เราต้องทํา เพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นก็คือต้องลดสาร3ตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับเราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืชห้าตัวที่พูดถึงเมื่อกีน้นี้คือมังคุดรดำถั่วเหลืองฝรั่งโบบกนะครับแล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสารสาตัวนี้ได้จริงๆเราก็ให้อาสาสมัครใช้จากนั้นเราก็ เม็ดเลือดขาวออกมาดูนะฮะจากเลือดนะครับแล้วก็ดูว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลังสารสาตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรน,นะครับถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับสารสาตัวมันจะหลังอยู่แค่นี้นะครับเป็นแปลาตามมาตรฐานถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรามันก็ควจนะครควจะหลังเท่ากันใช่ไหมฮะควรจะหลังเท่ากันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นก็ปรากฏว่ามันหลัง ตัวแรกหลังจาก15วันแค่7เอร์เซเท่านั้นเองสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ7ตัวที่2เหลือ65แล้วก็ตัวที่3เหลือ50เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่าทุกๆุกคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์น,นี้ในวันที่15จะต้องได้ผล สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าและก็เบาหวานนะครับสามารถรายการสุขและสวยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ